อย่าลืมเพื่อนๆนะ
เฮ้ย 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 รถสวยอ่ะ
ถ้ามีรถสวยก็อยากเก็บไว้
ให้คนเดียว เริ่ม
คืออะไรวะ
เอาเริ่มไง
เอาสคริปต์ใหม่เพื่อไม่มีการผิดพลาดนะจ๊ะอันนี้ฮะคุณแบงค์
โอ้ขอบคุณครับผมครับ
แหมพูดเพราะซะด้วย
โอเค ภาพพร้อม เสียงพร้อม
อ่ะจำได้แล้วนะ
นักแสดงพร้อมไป
มาพับกบ
พบกับ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
ถือดิถือดิยื่นให้เนี่ยมา
อ้าวแล้วก็ไม่ได้พูดอีก
เอาไป
ยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวจะถือให้ไหมเฮ้ย
เฮ้ย
รถสวยอ่ะนะครับ สวัสดีก่อนนะครับ สวัสดี FC นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับ ที่เอ่อมารับชม PP Auto ในวันนี้นะ
ครับผม
วันนี้พี่พีเนี่ยมีรายการมานำเสนอเพิ่มนะครับนะครับ อันนี้จะแตกย่อยจาก PP Auto Car ในช่องเราด้วยแต่อยู่ในช่องเดียวกันนะครับ
ครับผม
ชื่อรายการเฮ้ยรถสวยอ่ะนะเพื่อนๆนะอ่ะแนะนำตัวสักนิดนึงนะเพื่อนๆนะนะครับ ผมก็เป็น CEO ที่นี่นะครับผมนะแล้วก็เป็น CEO ที่ PP นะครับเพื่อนๆก็พอจะรู้จักแล้วก็พอจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ออกกล้อง
ครับผมเป็น Creative Director ให้กับทาง PP Auto Car ครับ
ก็ผมนิวครับผมเป็นช่าง PP Auto Car ครับผม
ทำทุกอย่างจริงๆเป็น supervisor นะ
นิดนึงครับพี่
ดูแลทุกอย่างเลยนะฮะ ซื้อรถขายรถดูรถเช็ครถต่อทะเบียน
ใช่ครับพี่
ซ่อมรถเช็ครถ แล้วก็ดูแลรถ
ครับพี่
อืมน่าจะเยอะละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอเพิ่มที่งัดยางอีกสักเครื่องพี่
คืออยากได้เครื่องถอดยางอีกนะครับทุกนี้มีหอยยังไม่พอใจ
ใช่ครับพี่
ขอบคุณมากนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงที่ FC หรือน้องๆ อย่างผมเนี่ยสงสัยนะครับ ก็จะมีคำถามมาให้เนี่ยสี่ข้อนะครับ
รายการเฮ้ยรถสวยนะครับพี่พี มันคือยังไงครับพี่
คืออย่างนี้ครับน้องนิวครับ คือรายการเฮ้ยรถสวยอ่ะนะครับพี่พีนะครับตั้งใจนะครับทำรายการนี้ไว้สำหรับเป็นวาไรตี้นะครับแบบสนุกสนาน
ครับผม
พูดคุยเรื่องรถยนต์นะครับ แล้วก็เอ่อ FC ท่านใดที่มีรถอยู่ที่บ้านนะครับ สวยๆคลาสสิกนะครับแปลกๆ หรือรถแบบรับมรดกมานะครับหรือรถหรือรถไม่ได้ใช้เลยหรือไม่น้อย หรือมีเรื่องราว story รถคันนี้นะครับแล้วรู้สึกประทับใจเนี่ยก็บอกรายการกับเราได้นะครับเพราะว่าเราตั้งใจทำแบบเป็นแบบคลิปสนุกสนาน พูดคุยเหมือนมาขิงกันนะนะครับใครมีอะไรก็มาอวดมาโชว์กันนะครับผม
พี่พีครับแล้วรถที่จะมาออกรายการเนี่ย ควรจะเป็นรถแบบไหนอย่างไร
รถที่เหมาะในการกับเรานะครับ พี่พีไม่จำกัดเลยนะเพื่อนๆนะ จะเป็นรถเก่าเก็บนะครับเป็นรถแบบเออมรดก หรือจะรถที่แบบธรรมดาธรรมดานะครับ ก็สามารถออกได้ถ้าเกิดว่า FC เนี่ยมีเรื่องราว แล้วก็มี story รถคันนี้ อย่างเช่นว่า ขับรถแล้วเออจังหวะเกิดอุบัติเหตุแล้วช่วยชีวิตไว้ ล้อหลุดแต่ขับได้นะครับ ผ่านพ้นเรื่องราวที่แบบมหัศจรรย์หรือแบบตื่นเต้นอ่ะก็สามารถมา
ครับ
ออกรายการกับเราได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ครับผมครับแล้ว FC เนี่ยครับที่สนใจจะมาออกรายการกับทาง
ครับ
PP เนี่ยจะต้องติดต่อทางไหนแล้วเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับพี่
เอออันนี้ก็ถือว่าถามดีมากนะครับ FC นะครับสามารถติดต่อเนี่ยตามเบอร์โทรเนี่ยที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วการเตรียมตัวเนี่ยนะครับถ้า FC ท่านใดสนใจปุ๊บอยากบอกรายการพี่พีเนี่ยก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วทางทีมงานนะครับจะส่งรายละเอียดและข้อมูลเนี่ยกลับไปทางไลน์ให้นะครับก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยแต่ที่สำคัญอย่าลืมนะเพื่อนๆนะ คืออะไรรู้ไหมรูปถ่าย รูปถ่ายกับรถคู่ใจนะครับของเพื่อนๆเนี่ยถ่ายแล้วส่งไฟล์มาให้เราด้วย
ครับผม
เราจะมีแจกเสื้อแล้วก็สกรีนให้ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะโอเค
พี่พีครับ ข้อเนี้ยเป็นข้อสุดท้ายเลย
ครับ
พอพอลูกค้าสุด Exclusive ของเราเนี่ยมาออกรายการแล้วเนี่ยจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้างครับ
ครับผม อันนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะฮะน้องแม็กซ์หาได้ดีมากนะครับ
ครับ
พี่พีนะครับตั้งใจไว้แล้วนะครับจึงทั้งหมด 3 ต่อเนี่ยนะครับฝาก FC เนี่ยกลับบ้านแบบไม่มีมือเปล่าแน่นอนนะครับตอนที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆจะได้เสื้อสวยๆแบบนี้นะครับนะครับ
ครับ
แล้วก็สกรีนเสื้อด้วยเพื่อนๆเอาหันหลังนะฮะอ่านะครับ เพื่อนๆจะได้เสื้อสวยๆหนึ่งตัวนะครับ เป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ต่อที่สองนะเพื่อนๆนะ เรามีผลิตภัณฑ์นะครับ รักษารถยนต์ระดับพรีเมียมนะครับ มากกว่า 5 รายการนะ แถมฟรีเพื่อนๆไปเลยนะครับ มูลค่าเนี่ยพันกว่าบาทเลยเนาะ
ครับ
ทำเป็นเล่นไปนะครับไม่ถูกนะครับ
ครับ
จะมีล้างรถนะครับ เคลือบสีรถยนต์นะครับ แล้วก็จะมีเคลือบเบาะนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ขจัดคราบด้วย
ครับ
บอกเลยว่าอื้อหือใช้ดีมากๆเลยนะครับ พี่พีเนี่ยจะวางขายในท้องตลาดเนี่ยเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ FC เนี่ยในช่อง YouTube ของเราก่อนนะครับผม อ่ะโอเค ครบยังครบถ้วนกระบวนการยัง
ก็ยังเหลืออีกข้อหนึ่งครับพี่พี
ข้อหนึ่งนะครับ
ครับผม ต่อที่สามนะครับสุดท้ายนะเพื่อนๆนะ FC นะครับท่านใดเนี่ยนะครับที่มองรายการกับเรานะครับ แล้วมีประสงค์อยากจะขายรถนะครับ หรืออยากจะส่งต่อไปให้กับ FC นะครับที่ดูรายการเราแล้วชื่นชอบรถของเขา
ครับ
ก็สามารถฝากขายที่ PP ได้เลยนะครับ เราเป็นเพียงสื่อกลางให้ แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนี่รายการนี้คือเราต้องการแบบคุยเล่นสนุกสนานแล้วก็ให้ความรู้กับทาง
ครับผม
FC แล้วก็ทำมาขิงกันแล้วกันนะฮะอ่ะโอเค
แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วก็สุดท้ายนี้ FC ที่มาออกรายการกับเรานะครับพี่พีก็
อันนี้คือเป็นพิเศษใช่ไหม
ใช่ครับพี่พี
เมื่อกี้เห็นแอบสะกิดบอกอยู่นะครับน้องนิวนี่ใจดีมากนะครับ
อีกสักนิดนึง
เห็นบอกว่ายังไงนะเราจะทำโฆษณาให้ฟรีหรือยังไงนะ
ครับผม ใช่ครับพี่ก็ทางลูกค้าที่มาออกรายการกับเราครับพี่ใครที่มีธุรกิจส่วนตัวที่บ้านหรือว่าค้าขายหรือว่าอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวเราจะโปรโมทออกรายการให้อีกทีนึงด้วยครับพี่
อืม อ๋อก็คือหมายความว่านะครับ
ครับผม
FC ท่านใดนะครับ ที่มาออกรายการกับเรา หรือว่าจะมาฝากขายกับเราใช่ไหมครับที่บ้านมีธุรกิจ
ครับผม
อย่างเช่นว่าขายมอเตอร์ไซค์ขายมือถือนะครับ อาจจะขายอาหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ทางเราเนี่ยจะโปรโมทในรายการให้ด้วย ก็ถือว่าครบถ้วนกระบวนการก็ถือว่าจุกๆกันไปนะครับ
ครับ
เอาวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะ
ครับ
อย่าลืมเพื่อนๆนะ ถ้ามีรถสวยก็อย่าเก็บไว้
ใช้คนเดียว